สวัสดีครับ ผมชื่ออัปเดตนะครับ ที่ที่ที่คุณเห็นอยู่มักจะเป็นเป็นผมตอนเด็กใช่ไหมครับ ตอนสี่ขวบ อะไรห้าขวบหนึ่งขวบอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ผมหกขวบแล้วนะครับปหนึ่งแล้วด้วยปหนึ่งซับสามครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแปรงสีฟัน ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ดู ผมใช้มาแล้วนะครับ ผมจะมาให้ทุกคนดูนี่ครับ แล้วแล้วก็เปิดตรงนี้ได้ครับ มันเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ถ้าดูจริงๆมันมันจะขยับนะครับ ปิดก่อนนะครับ ผมอยากพูดอะไรอย่างหนึ่งอ่ะ หยุดดันไม่เกรงใจใคร แปรงสีฟันที่ทำความสะอาด แปรงสีฟันไฟฟ้าที่ทำความสะอาด ได้ทุกซอกทุกมุมของฟัน โอเคนะครับ ผมพูดจบแล้ว บ๊ายบายครับ
อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ